วันนี้เราจะมาแกะบาร์บี้กันตอนนี้เราก็ได้บาร์บี้มาจาก อีเกียนะคะ เริ่มแกะกันเลย แกะออกมาแล้วก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เยอะอยู่
เยอะก็เยอะอยู่นะคะ
เทออกมา อันนี้จะเป็นส่วนตัวของบาร์บี้นะคะ
เราต้องไปใส่น้ำก่อนนะคะ
อันนี้เป็นคู่มือนะคะ หรือตัว
ไว้
เดี๋ยวผสมเดี๋ยวมันปนกัน
ตัว แล้วก็มีคู่มือค่ะ วางไว้ข้างล่างก่อนนะ อันนี้เป็นถุงปริศนานะคะ อันนี้เป็นถุงปริศนาทั้งหมดเลยนะ
จะมีให้ดูนะคะว่าว่ามันต้องใส่น้ำนะ
ถ้าเราแกะออกมาอันอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ
มาแกะตัวกันเลย
พี่ก็จะแกะตัว เราต้องเอาน้ำนะคะ
จาก จากตัวละพัน เหลือ หกร้อยกว่าบาท
แปดร้อยจากตัวละแปดร้อย
ว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวส้มตำ มันมีเราแกะไหมอ่ะ
เราต้องใส่น้ำอะไร
น้ำเปล่า
ต้องใส่น้ำด้วยเหรอ
อืมก็มันต้องเขย่า เนี่ยเขาบอกบวกน้ำ ตัวบวกกับน้ำ
นี่ได้แล้ว
เขาต้องเอาน้ำใส่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
น้อง
อ้าวมันไม่ต้องเขย่าน้ำนี่
น้องอาหมวย
ไม่ต้อง
ต้องสิ
อ๋อเขย่าตัวไงเขย่าตัวแต่ไม่ต้องเขย่าหัว
เขาต้องใส่น้ำ
มันต้องเอาน้ำ
เทให้ถึงขีดนี้
ใช่ เทถึงขีดนี้ พอ
อ้าวแล้วของยายโมอ่ะ
ใจเย็นสิลูก
แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะ
แช่ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่กันทีเดียวเด็ก
เอมี่
จุดเด่น
ใจเย็น
ได้หัวม่วงอ่ะ
นี่นะ อุ้ยเอโม
เฮ้ยเอโมได้ผิวสีไอ้นี่เลยอะ
สีแทน หน้าของเอโมเอโมชูขึ้นมาเร็ว อันนี้ของพี่นะ
ไม่พออยู่แบบนั้นน่ะถูกแล้ว
ไม่พออีกคนนึง นี่นะคะของเราก็จะเป็นน้องผมสีชมพูนะ
ของเราเป็นน้องผมสีม่วง
หูรายละเอียดดีมาก ป้าลองดูตาดิ รายละเอียดดีมาก
ใช่ ไม่พอดีใช่ไหม
พ่อ โอเค
อีใส่เลย
มาแช่แล้วนะคะ
เอ้ย แช่หัวได้ไหมอ่ะ
เออไม่ต้องแช่หัวเลย
เฮ้ยแต่แช่น้ำไปแล้วเนี่ย
แช่ตัวลงไป
อุ้ย แต่มันต้องแช่ทั้งตัวแล้วก็เขย่านะจริงๆอ่ะ
ใช่
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ มันไม่ต้องแช่ทั้งตัวไปให้หรอ
แช่ทั้งตัวก็ได้
แล้วก็ปิดฝา
ฝามันก็มีรูนะมันจะเขย่าได้เหรอ
ก็ปิดรูไง ปิดแบบนี้
ปิดไม่สนิท มือสั่นอะ
แล้วก็
อุ๊ย ไอโมปิดไม่สนิท
เหรอ
เห็นไหมบอกแล้ว นี่รูมันอยู่ตรงนี้
ไหน
ไอโมปิดไม่สนิท
อืมรูอยู่ตรงนี้
ของพี่ก็ปิดไม่สนิทมั้ง ทุกคน ขาวแล้ว
เปิดเถอะ อุ๊ย
เปิดเลยนะ
อุ๊ย ต้องเอากระดาษเช็ดชู่มาก่อน จับ
เปิดเลยค่ะ
โมเปิดไม่ได้
น้ำสีขาว เอาน้องขึ้นมา กระดาษทิชชู่อยู่ไหน
แม่เช็ดเช็ดเช็ด
เอาผ้าเช็ดตัวมา ไหลไม่หยุดเลย น้ำอันนี้ทำอะไรได้บ้างอะ
อ่ะ เอาไปกินไง
ฮะ มันไม่ใช่นม
เอาไปเททิ้ง แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้คือคู่มือของเรานะ
เดี๋ยวอืม เดี๋ยวจะพันตัวมึงเดี๋ยวก่อนไอโย
อ้าวแล้วของพี่อะ
วู้
ไอ้โมของพี่อะ
มันยังใช้ไม่หมด
แม่อย่าเพิ่งเอาของอย่างนี้ไปนะ
อะไร
น้ำอะ
ต้องใช้อีกเหรอ
ใช่
เอาแม่เอาไปเททิ้งแล้ว
เอาน้ำมาเถอะ
ไม่ มันไม่ต้องใช้นะกับพวกคนเจ้าของอ่ะ
ใช่
ไม่ หมายถึงว่าเอมิจะเอามาเทให้หมด
อะไรคือเทให้หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอามาแช่ให้หมด เพราะว่ามันยังมีติดอยู่บ้าง
ไม่มีแล้ว
มีเนี่ย ตรงเป้า แล้วก็ตรงนี้อะ มันแกะไม่ได้ด้วย มันต้องเอาแช่น้ำอย่างเดียว
ว้าย หยดเต็มเลย มีเอาผ้าเช็ดตัวมา
อ่ะ เอามา
จะเช็ดให้ตัวน้องสะอาดเอาไปเลย
เอาหลบ
ว้าย กางเกงสีดำด้วยสิ
แช่แป๊บนึง ของพี่ก็น่ารัก
นี่แต่ตัวมีน่ารักอ่ะ
คือได้ทุกตัวโอเคหมดเลย เพราะว่าน่ารักทุกตัวจริงๆ มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะ น้ำอะ
ไม่มีน้องร้องไห้ทำไมอ่ะ
แล้วป้าถ่ายคลิปเหรอ ป้าถ่ายคลิปแล้วก็ไปยกแข้งยกขาอยู่ตรงนั้น
ถ่ายอยู่ ไม่เห็น
เอาไอ้มดเร็วๆเสร็จยัง พี่จะเช็ค
รถหวอวิ่งไงวุ่นเลย
Sigma Sigma boy ต่อไปนะคะเราจะไปเอ่อแกะบาร์ เราขอ
ดีเลยก็บอกเอาเก็บไว้ไทย
อันแบนสุดเลยนะ เราขอแกะอุ๊ย ต่างหู
ไปนะคะเราก็จะมาแกะ accessory กันของน้องเราแกะไปสองอันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต่างหูของน้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหวีนะคะ ของเรามาแกะถุงนี้กันก่อนสีชมพูถุงใหญ่
เรามาแกะสีเขียวกัน สีเขียวเป็นรองเท้านะคะสีม่วง
อ๋อ อันนี้เป็นกระโปรงค่ะ อันนี้กระโปรง กระโปรงเป็นสีนี้นะ
รองเท้าเดี๋ยวเราค่อยใส่
อันนี้เป็น ถุงใหญ่อีกถุงหนึ่ง
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหวีค่ะ เป็นหวี
ชุดน้องก็จะอยู่นี่นะคะ
สีม่วง
ชุดน้องเป็นอันนี้
ต้มหูค่ะ อันนี้ต้มหูนะ
นี่กระโปรงสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา
เขียวถุงสุดท้าย
ใส่ชุดกันเลยค่ะ
รองเท้าค่ะ แต่เราจะมาแต่งตัวให้น้องนะคะ
เราใส่ต่างหูให้น้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาใส่กระโปรงให้
น้องเป็นเกี่ยวกับดอกไม้
อยากได้มานานแล้วแต่ว่าแม่ไม่ซื้อให้เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันราคาแรงมาก
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ยังดีอยู่เพราะว่ายังมีลดมานิดหน่อย
อันนี้รองเท้านะคะ
ต่อไป
ราคาเต็มแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท ลดแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
นี่นะคะ แต่งตัวให้น้องเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาหวีผมให้น้องกันอ้าย หวี ผม จริงๆนะคะ เสื้อเนี่ยมันโดนน้ำได้แต่กระโปรงห้ามอะไรห้ามโดนเลยนะ เสื้อเนี่ยสามารถโดนน้ำแล้วเปลี่ยนสีได้นะคะ มันจะต้องเป็นน้ำเย็นแบบนี้นะ แบบนี้เลย แต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของน้องเรากำลังแต่ง
จริงๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นน่ะ มันจะละลายเร็วกว่านี้ เพราะว่ามันมี
อันนี้มันน้ำน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ
ใช่ มันก็จะละลายช้า
ก็เลยจะละลายช้าหน่อย
นี่นะคะสวยมาก
ไม่ปิดสิ บายบายนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่บาร์บี้น้อยนะคะ บ๊ายบาย